ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง 3 ฮานอย ของมาดามยู
วันที่ 29 มิถุนายน 2568 แนวทาง 3 ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 5 กับ 4 เจาะ 50 51 เน้น 53 56 เจาะ 40 42 เน้น 41 และ 48 ชุด 3 ตัว 254 แนวทางฮานอยฉบับเลขกำลังวัน เม็ดเดียว 54 ชุด 3 ตัว 410
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ